สวัสดีครับ เมื่อรัฐมนตรีกระทรวงศึกษา เปรยหรือว่าบ่นดังๆว่าถ้าจะยุบกระทรวงผม ก็อาจจะดีที่สุด ผมไม่เสียดายตำแหน่ง มาจากคุณหมอธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์ รัฐมนตรีศึกษานะครับพูดเองบ่นเอง และพูดทำนองว่าปัญหากระทรวงนี้มีเยอะเหลือเกิน อาจจะจำเป็นที่จะต้องยุบก็ยุบไปเถอะ ก็ตรงกับประเด็นเรื่องราวที่ที่ผ่านมาว่าด้วยโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนที่ทดลองให้นักเรียนมัธยม แต่งชุด ที่ไม่ต้องเป็นเครื่องแบบที่เรียกว่าเป็นชุด private ปรากฏว่ากระทรวงศึกษาธิการนี่มีปัญหาทีเดียวครับถึงกับขอให้มีการทบทวน อาจจะไม่เกี่ยวโดยตรงครับ กับที่รัฐมนตรีศึกษาบ่นว่าถ้ายุบกระทรวงได้ ก็ดีที่สุดแต่มันก็สะท้อนถึงวิธีคิดของกระทรวงศึกษาหรือว่าบางหน่วยงานของกระทรวงศึกษา ที่ จำเป็นจะต้องมีการทบทวนมีการยกเครื่องมีการปฏิรูปกันครั้งใหญ่ทีเดียวครับ ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยหลังจากที่มีการทดลอง ให้อาทิตย์ละครั้งวันอังคารนักเรียนมัธยมสามารถจะแต่งชุดลำลองได้ชุด private ได้เนี่ย ก็เป็นที่ยอมรับกันครับว่าส่วนหนึ่งก็ชอบอีกส่วนหนึ่งก็ยังทำใจไม่ได้ ผู้อำนวยการโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย คุณสุภกิจจิตคล่องทรัพย์ บอกว่าหนักใจกับปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะว่าส่วนตัวมองว่ากิจกรรมที่ว่านี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์เช่นถ้าพบปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำหรือการเหยียด กัน สามารถใช้โอกาสนี้สอนนักเรียนได้ แต่ก็ยืนยันว่าเข้าใจการทำงานของกระทรวงศึกษาดีไม่ได้มีปัญหาขัดข้องใดๆหากจะต้องมีการปรับแก้ไข แต่ถ้าขอให้ทบทวนการจัดกิจกรรมก็จะใช้โอกาสนี้พูดคุยกับนักเรียนและผู้ปกครองก่อน ผู้อำนวยการโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนบอกครับว่าวันนี้เด็กกรุงเทพคริสเตียนมีความสุขเป็นพิเศษ นี่คือเสียงจากผู้อำนวยการนะครับ การแต่งกายด้วยชุด private นั้นคุณสุภกิจบอกว่าถ้าดูตามข้อกฎหมายในระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยเครื่องแบบนักเรียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนมีอำนาจการดำเนินการและกิจกรรมนี้ไม่ถือว่าขัดต่อระเบียบ แต่การแก้ปัญหาครั้งนี้จะเน้นการทำความเข้าใจ และพูดคุยกับ ทั้งบุคลากรในโรงเรียน พร้อมกับกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลเพื่อให้เข้าใจกันทุกฝ่าย หลังจากนี้ทางโรงเรียนจะรอนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ซึ่งได้เข้าค่ายที่ต่างจังหวัดกลับมาหารือกันก่อนคาดว่าอีก เจ็ดถึงสิบ วันน่าจะได้ข้อสรุป สาเหตุที่มีการทบทวนเรื่องนี้ ก็คงจะมาจากที่ว่า ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ขอให้ทบทวนเรื่องการอนุญาตให้นักเรียนแต่งกายชุด ไพรเวท สัปดาห์ละหนึ่งวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนก็บอกพร้อมจะทำตามแนวที่โรงเรียนกำหนดถ้าถามว่า ชอบการแต่งกาย ไพรเวท หรือไม่ หลายคนยอมรับว่าชื่นชอบและมองว่าไม่ได้ส่งผลต่อการเรียน แต่ว่าเหตุผลที่มีการ ปรับเปลี่ยนวิธีการเนี่ยทางโรงเรียนก็มีเหตุผลครับว่ามีการวิจัยกันแล้วในต่างประเทศว่าถ้านักเรียนไม่ต้องแต่งชุดยูนิฟอร์ม ก็อาจจะสามารถที่จะมีบรรยากาศการเรียนรู้เป็นกันเองกับครูได้ มากกว่า ที่จะต้องบังคับให้มียูนิฟอร์ม คุณสุภกิจนี่แหละครับท่านผู้อำนวยการเนี่ย บอกว่าทางโรงเรียนได้มีการหารือกันเกี่ยวกับเรื่องนี้มาสิบกว่าปีแล้วครับ แล้วก็อ้างงานวิจัยต่างประเทศที่รายงานว่าการใส่ชุด ไพรเวท สามารถทำให้เด็กลดแรงกดดัน และกล้าแสดงออกมากขึ้น ฉะนั้นทางโรงเรียนคริสเตียนจึงทำการวิจัยเรื่องนี้ ถ้าเด็กใส่ชุด ไพรเวท จะมีผลต่อพัฒนาการของเด็กหรือไม่ โดยจะไม่มีการบังคับว่าต้องแต่งชุด ไพรเวท และอยู่ในขอบเขตความเหมาะสมสุภาพ ถ้าพบว่าการแต่งชุด ไพรเวท เรียนแล้วทำให้ผลแย่ลง หรือว่าได้รับผลกระทบต่อการเรียนหนังสือก็จะยกเลิกแนวคิดนี้ทันที ก่อนที่จะดำเนินการก็จะทำหนังสือชี้แจงไปยังผู้ปกครองของเด็กด้วย ปกติครับ ถ้าเป็นเช่นนี้โรงเรียนเอกชนก็น่าที่จะมีความริเริ่มของตัวเองได้ปรึกษาผู้ปกครองนักเรียน แล้วก็ทำสิ่งที่ผู้ปกครองและนักเรียนเห็นชอบ เพราะว่ากระทรวงศึกษาธิการนั้นเนี่ย ก็จะคุมโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนรัฐบาลส่วนโรงเรียนเอกชนนั้น ก็มีสิทธิ์ในระดับหนึ่งที่จะคิดเรื่องเหล่านี้ แต่ว่าถ้าถามว่าทำไมจึงมีแรงต่อต้าน เหตุผลก็คงง่ายครับก็คือว่าคนที่คิดว่าตัวเองมีอำนาจสั่งการนั้นต้องการจะมีอำนาจต่อไปเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ จะบอกว่าถ้าแต่ง private แล้วเกิดความเหลื่อมล้ำเพราะว่าคนมีสตางค์อาจจะใส่ชุดที่แพงคนที่ไม่มีสตางค์อาจจะใส่ชุดที่ไม่แพงนั่นก็ไม่ได้แปลว่ามันเป็นจริงเสมอไป เพราะว่าการแต่งตัวอย่างไรเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับฐานะคนมีสตางค์ก็อาจจะแต่งตัวปกติคนไม่มีสตางค์ก็อาจจะพยายามแต่งให้ดูเหมือนว่าตัวเองนั้นไม่ได้ย่ำแย่อย่างที่คิด แต่เอาเข้าจริงๆนะครับ ผมก็เชื่อว่า ถ้าหากแต่งลำลองแต่งตาม ที่เด็กๆแต่งแล้วสบายใจเนี่ย ก็จะทำให้บรรยากาศการเรียนหนังสือดีขึ้น เพราะว่ายังไม่มีใครสามารถจะพิสูจน์ได้นะครับว่าการที่นักเรียนแต่งชุดนักเรียนนั้นเนี่ยมันทำให้การเรียนดีขึ้นหรือว่ามันดีกว่าการไม่แต่งชุดนักเรียนอย่างไร มันเป็นเพียงประเพณีที่ทำกันมายาวนาน โรงเรียนต่างประเทศหลายประเทศก็ไม่มีครับไม่มีชุด ยูนิฟอร์ม ไม่มีเครื่องแบบ เพราะว่า คำว่าเครื่องแบบมันหมายถึงการตีกรอบตีเส้น ที่จะทำให้เด็กเนี่ยจำเป็นจะต้องเดินตามกฎเกณฑ์กติกา ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความฉลาดของการเรียนรู้แต่ประการใด ข้อนี้ก็คงถกเถียงกันในสังคมนะครับ ท่านผู้ที่ฟังอยู่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามา แต่ว่าผมคิดว่าการที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนทดลองทำนั้นถูกต้องแล้วครับ ต้องทดลอง แล้วดูว่า ปฏิกิริยาเป็นเช่นไร แล้วถ้าทดลองจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจครับเพราะว่าการทำเช่นนี้จะต้องเจอกับปฏิกิริยา ที่จะต่อต้านแน่นอน คนที่เห็นด้วยเห็นชอบก็จะ เดินหน้าต่อไป เพราะเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงเช่นนี้เป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้อง แต่เชื่อไหมครับว่าสังคมไทยนั้นเนี่ย ถ้าปล่อย ให้ปฏิกิริยาเดินไปสักพักหนึ่งและถ้าหากผู้ปกครองเองเด็กเองคุณครูเนี่ย เห็นว่ากลายเป็นเรื่องปกติแล้วครับ การใส่เครื่องแบบหรือไม่ใส่เครื่องแบบ มันไม่ได้มีความแตกต่างตรงกันข้าม คำว่าใส่ตามสบายเนี่ย ไม่ได้แปลว่าไม่สุภาพนะครับ แล้วคำว่า private ก็แปลว่าแต่งเครื่องแบบก็ได้ไม่แต่งเครื่องแบบก็ได้ แปลว่าไม่ต้องไปกดบังคับหรือว่าไปทำอะไรก็ตามแต่ที่จะตีความเพียงว่าการแต่งชุดนักเรียนนั้นคือความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะนั่นเป็นความเข้าใจเก่าๆยิ่งถ้าเราบอกว่าเด็กไทยของเราจะต้องมีความสร้างสรรค์นวัตกรรมในยุคดิจิทัลแล้วก็ การที่ให้เขา แต่งตัว ง่ายๆสบายๆขอให้สุภาพเรียบร้อย ขอให้เอื้อต่อการเรียนหนังสือ ก็น่าที่จะส่งเสริมให้เกิด แนวคิดของการกล้าคิดกล้าทำอะไร บริษัท ที่ร่ำรวย ที่มีนวัตกรรมโด่งดังไม่ว่าจะเป็น Google Amazon พนักงานเขาไม่ต้องแต่งชุดนะครับ ใส่เสื้อคอกลม บางแห่งใส่ขาสั้นด้วยซ้ำไป เขาตั้งใจให้เป็นเช่นนั้นครับเพราะเขาต้องการสร้างบรรยากาศของการ ที่จะให้ความสำคัญกับงานกับความคิดสร้างสรรค์มากกว่าจะเป็นห่วงรูปแบบ เพราะถ้าเราบังคับให้คนทำงานคนเรียนหนังสือนั้นมีรูปแบบตายตัว มันก็จะตีกรอบด้วยกฎกติกา และถ้าเราจะบอกว่าเรากำลังจะปฏิรูปการศึกษาเนี่ยมันต้องเริ่มจากการที่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง และสิ่งหนึ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ใช่ประเด็นเรื่องเครื่องแบบ ประเด็นอยู่ที่ว่า ต้องไม่มีกรอบว่า อะไร จะต้องทำ เพียงเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราทำมาตลอด แต่ต้องเริ่มคิดเลยว่าถ้าเราเปิดโรงเรียนครั้งแรก และภายใต้บรรยากาศเช่นนี้ ถ้าโรงเรียนนี้เพิ่งเปิดใหม่ๆเลยและไม่ต้องมีกฎกติกาไม่ต้องมีกระทรวงศึกษามาบังคับเนี่ย และจะให้เด็กเรียนหนังสือในบรรยากาศที่ดีที่สุด สร้างสรรค์ที่สุดกล้าคิดที่สุดกล้าตั้งคำถามที่สุดมันควรจะเป็นอย่างไร ข้อแรกคงไม่ใช่ว่า ต้องมีเครื่องแบบใช่ไหมครับ ข้อแรกคงจะเป็นว่าหลักสูตรเป็นเช่นไรคุณภาพของครูเป็นเช่นไร วิธีการสอนเป็นเช่นไร เนื้อหาควรจะเป็นอย่างไร เรื่องของการแต่งตัวน่าจะมาสุดท้ายเลยครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเพียงแค่ทดลองอาทิตย์ละครั้ง ซึ่งปกติหลายโรงเรียนเนี่ยอาทิตย์ละครั้งก็มีการแต่งลูกเสือแต่งชุดพละ ต่างๆนานาอยู่แล้วครับ วันที่แต่งชุดพละทำไมไม่มีคนบอกว่าโอ้ไม่ได้เลยเพราะว่าอันนี้จะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำอันนี้จะทำทำให้เกิดความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ดังนั้นถ้าวันหนึ่งแต่งชุดลูกเสือวันหนึ่งแต่งชุดพละได้อีกวันหนึ่งก็น่าจะแต่ง อะไรก็ได้ ในต่างจังหวัดโรงเรียนเล็กๆที่ผมไปมาบางแห่งก็จะเป็นชุดเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นชุดเสื้อลายเป็นชุดผ้าขาวม้า ผมถามว่าเออนี่มันเป็นเครื่องแบบโรงเรียนหรือเปล่า คุณครูก็บอกว่ามันไม่ใช่เครื่องแบบแต่ว่ามันเป็นผ้าที่มีคนเอามาให้ แต่งตัดให้นักเรียนทั้งหมดทั้งโรงเรียนได้ก็เลยตัดออกมาใส่เหมือนเหมือนกัน แต่ไม่ได้ตั้งใจว่านี่เป็นยูนิฟอร์มนี่เป็นเครื่องแบบ เพราะมันเป็นผ้าลายมันเป็นผ้าที่จะดูแลจริงๆไม่เรียบร้อยไม่ใช่สีขาว และก็ไม่มี รูปแบบหรือการออกแบบที่เป็นเสื้อนักเรียนเท่าไหร่ แต่นั่นก็เป็นทางออกสำหรับโรงเรียนต่างจังหวัดที่เหมาะสมกับสภาพเช่นนั้น และอยู่ที่ความริเริ่มความคิดอ่านของคุณครูของผู้ที่รับผิดชอบกับผู้ปกครอง เรื่องนี้แหละครับที่ผมคิดว่าน่าจะทำให้เรา เกิดการดีเบตเกิดการถกแถลงกันว่ากรณีโรงแรม กรณีโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนเนี่ย จะทำให้เราลุกขึ้นมาถกแถลงกันไหมว่า กฎระเบียบต่างๆที่มันเป็นอุปสรรคที่มันเป็นข้อผูกมัดให้เราเด็กของเราไม่กล้าคิดไม่กล้าทำไม่กล้าออกนอกกรอบเนี่ยมันมาจากความคิด ของกระทรวงศึกษาเช่นนี้หรือเปล่า ก็มาถึงกรณีที่รัฐมนตรีศึกษาธีรเกียรติท่านบ่นดังๆวันก่อน ท่านพูดหลายเรื่องครับ ไปพูดหัวข้อเรื่องของการศึกษาปฐมวัย ที่ไม่ค่อยขยับ และบอกว่า มีการติดขัด เรื่องของสปท.ซึ่งก็แน่นอนครับหมายถึงว่ากลไกที่เกี่ยวข้องกับการสอนการเรียน ระดับ ประถม ท่านรัฐมนตรีบอกว่าติดขัดตรงโน้นตรงนี้อยู่เรื่อย แต่ก็ยังปลื้มที่ มหาวิทยาลัยหอการค้าเปิดคณะหลักสูตรปฐมวัยและโรงเรียนสาธิต แต่ว่าท่านก็บ่นอย่างนี้ครับว่าที่ผ่านมามีนโยบายด้านการศึกษามีทั้งบวกและลบ ผลบวกก็คือการจัดการศึกษาเด็กปฐมวัยมีหลายแนว เป็นการจัดการศึกษาที่ดีต่อเด็กแต่ผลที่ได้มา มากน้อยต่างกัน ก็ต้องลงทุนสำหรับเด็กเล็กอย่างจริงจังเพราะสมองเด็กกำลังสร้าง ซึ่งถ้าช้ากว่านี้จะสายไปเสียแล้ว ดังนั้นการศึกษาปฐมวัยต้องเป็นการเพิ่มทักษะการเรียนรู้ให้กับเด็ก ขณะนี้มีการส่งเสริมทักษะให้แก่เด็กมหาวิทยาลัยเด็กอาชีวะแต่ไม่ค่อยเห็นการพัฒนาเท่าที่ควร ส่วนหนึ่งเกิดจากตอนเด็กเล็กไม่ได้มีการปลูกฝังทักษะเหล่านี้ หลักสูตร High Scope เป็นหลักสูตรของการปฏิบัติการฝึกฝนฝึกทักษะที่จำเป็นแก่เด็ก ซึ่งมีการนำหลักสูตรที่ว่านี้มาทดลองใช้ในกลุ่มโรงเรียนสังกัดต่างๆในส่วนของโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.นี่แหละ ไม่ได้ รับการตอบรับเท่าที่ควร เพราะติดปัญหาหลายอย่าง ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการเป็นกระทรวงที่มีแต่เรื่อง ท่านรัฐมนตรีศึกษาพูดนะครับกระทรวงศึกษา เป็นกระทรวงที่มีแต่เรื่อง กระทรวงผมยุบได้น่าจะดีที่สุดผมไม่เสียดายตำแหน่ง กระทรวงผม ยุบได้ดีที่สุดนี่ เราไม่เคยได้ยินรัฐมนตรีพูดนะครับว่ากระทรวงผมเนี่ยน่าจะยุบได้แล้ว แต่ก็ต้องเคารพท่านรัฐมนตรีศึกษา ธีรเกียรติเพราะท่านคงจะไม่ค่อยหึงหวงตำแหน่งนี้เท่าไหร่ เพราะว่าท่าน ไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วท่านก็คงไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งหรือว่าสังกัดพรรคการเมืองใดดังนั้นสิ่งที่ท่านพูดย่อมมาจากประสบการณ์จริงที่ท่านทำอยู่ นั่นก็คือว่ากระทรวงศึกษาในโครงสร้างปัจจุบันด้วยกฎหมายปัจจุบัน มันแย่ ยุบไปเลยก็น่าจะดีที่สุด ถามจริงๆว่ากระทรวงศึกษายุบได้ไหมครับ อาจจะมีคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อาจจะแค่บ่นดังๆเท่านั้นเอง แต่ผมว่าไม่แน่นะครับ คิดดูให้ดีครับว่าถ้าเรากระจายเรื่องของการบริหารการศึกษาเนี่ยไป ต่างจังหวัดเลยไปแต่ละจังหวัดดูแลเรื่องการศึกษาของตัวเอง และมีหน่วยงานกลางที่ดูแลภาพรวม โดยให้เอกชนเนี่ยเข้ามามีบทบาทการศึกษาเป็นหลัก กระทรวงศึกษาไม่จำเป็นต้องใหญ่โตมโหฬารอย่างที่เป็นอยู่งบประมาณ สี่ห้า แสนล้าน นี่ลดลงมาแล้วนะครับ แล้วส่วนใหญ่เอาไปทำอะไรครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเงินเดือนข้าราชการครูข้าราชการกระทรวง สร้างตึก แต่ว่างบ ที่ว่าสูงที่สุดกระทรวงหนึ่ง ของประเทศเนี่ย ไม่ได้นำไป สร้างคุณภาพของคน ไม่ได้ลงไปถึงเด็กไม่ได้ลงไปถึงนักเรียนไม่ได้ลงไปถึงครู ดังนั้นถ้าให้เอกชนมีบทบาทมากขึ้น จริงๆแล้วส่วนใหญ่การศึกษาเนี่ยน่าจะให้เอกชนเข้ามา มีบทบาท มากกว่าราชการด้วยซ้ำไป ราชการทำหน้าที่กำกับดูแลให้ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบไม่ให้ธุรกิจเข้ามาครอบงำการศึกษาเท่านั้น แต่ว่าแน่นอนครับการศึกษาต้องเป็นของที่ทุกคนเข้าถึงได้ ดังนั้นรัฐก็มีส่วนที่จะต้องดูแลกำกับตรงนี้ถ้าจังหวัดมีอำนาจ และชุมชนมีอำนาจในการกำกับดูแลคุณภาพของโรงเรียนในชุมชนนั้นๆ ผู้ปกครองผู้นำชุมชน ครู สามารถจะกำหนดให้การเรียนการสอนแต่ละจังหวัดแต่ละชุมชนนั้นเป็นไปตามความต้องการของแต่ละท้องถิ่นด้วย ดังนั้น ความคิดที่ว่า เรายุบกระทรวงศึกษาได้หรือไม่นี่ อาจจะไม่ใช่ความคิด ที่เกินเลยนะครับ อาจจะจำเป็นต้องคิดจริงๆว่าความจำเป็นของกระทรวงศึกษาอยู่ตรงไหน หรือบทบาทของกระทรวงศึกษาคืออะไร แล้วถ้ายิ่งจะมีกระทรวงใหม่ที่เรียกว่ากระทรวงมหาวิทยาลัยหรือว่ากระทรวงวิจัย นวัตกรรมที่กำลังเป็นกฎหมายใหม่อยู่เนี่ยก็แปลว่าจะแยก บทบาทเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยออกจากกระทรวงศึกษาไปกระทรวงศึกษาก็จะดูแลเฉพาะการศึกษาระดับประถมและมัธยม แล้วถ้าหากเรากระจายการศึกษาระดับประถมมัธยม ก็จะ ทำให้ ประสิทธิภาพนั้นประเมินได้วัดได้ ถ้ายุบกระทรวงศึกษาในโครงสร้างปัจจุบัน และตั้งใหม่ขึ้นมาให้เป็นกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการกำกับดูแลให้ทิศทาง ประสานกับเอกชน ไม่ใช่เป็น ผู้ กำหนดนโยบายทั้งหมด ของการศึกษา ทุกวันนี้รัฐมนตรีศึกษาเคยบ่นให้ผมฟังครับว่า เชื่อไหมว่ารัฐมนตรีเนี่ยไม่สามารถปลดครูแม้แต่คนเดียวได้ ทั้งๆที่เห็นปัญหาทั้งๆที่รู้ว่าควรจะทำอย่างไร แต่ว่านี่ครับ แนวทางของการกระจายอำนาจจนกระทั่งรัฐมนตรีศึกษาไม่สามารถปลดครูได้แม้แต่คนเดียวนั้นเนี่ยมาจากความคิดที่ว่า ต้องไม่ให้รัฐมนตรีซึ่งมาจากนักการเมืองเข้าไปล้วงลูกและเข้าไปจัดการในรายละเอียด ให้มีการบริหารกันในลักษณะที่กระจายอำนาจและให้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นคณะกรรมการที่มีอำนาจในการตัดสินเรื่องต่างๆเหล่านี้ แนวคิดนี้ถูกต้องครับ แต่ ที่มันผิดพลาดเพราะว่าพอกระจายไปแล้วกลายเป็นว่าอำนาจเหล่านั้นไปตกอยู่กับคนบางกลุ่มเท่านั้น เรื่องคอร์รัปชัน เรื่องของการสร้าง กลุ่มมาเฟีย สร้างอำนาจของคนบางคนบางกลุ่มเนี่ยจนกระทั่งว่าถึงแม้จะทำผิดแล้วก็ยังสามารถปกปิดเอาไว้ได้ โดยที่รัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยเนี่ย เผลอๆบางเรื่องนี่กว่าจะมาถึงได้ก็ช้าไปเสียแล้วเพราะว่า ไม่สามารถไปล้วงได้ถึงขั้นตอนที่ควรจะล้วงได้ ดังนั้นเราก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีกระทรวงศึกษาแบบที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ โดยเฉพาะ เมื่อ disruption เมื่อความปั่นป่วนอันเกิดจากเทคโนโลยีนั้นทำให้การศึกษาการเรียนรู้ได้ปรับเปลี่ยนไปแล้วโดยสิ้นเชิง ตั้งแต่ระดับมหาวิทยาลัยมาเลยครับ ไม่มีใครจำเป็นจะต้องไปเอาปริญญาตรีเรียนปริญญา แล้วก็ทำตามสี่ปีของกฎกติกาปัจจุบันจึงจะเรียนรู้ ทั้งทั้งที่ใช้เวลาสองปีก็น่าจะเรียนรู้ทักษะ ที่ทุกวันนี้ใช้เวลาสี่ปีในระบบมหาวิทยาลัยได้ ดังนั้น ปรัชญาแนวทางของการศึกษานั้นเปลี่ยนไป โดยสิ้นเชิงเพราะนวัตกรรมเทคโนโลยี ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเขย่า ที่จะต้องสร้างให้เกิดโครงสร้างใหม่ที่จะรองรับความเปลี่ยนแปลงของการศึกษาตั้งแต่อนุบาลเป็นต้นไป อนุบาลสอนอะไร ทุกวันนี้สอนอะไร ทุกวันนี้มีปัญหา ที่ พูดถึงเรื่องโรงเรียนห่างไกลจะเป็นต้องยุบเพราะโรงเรียนเล็ก ก็แปลว่าเรายังไม่ได้ใช้เทคโนโลยีในการที่จะให้เด็กตั้งแต่ปฐมวัยเนี่ยได้เรียน ให้ พร้อมที่จะรับรู้เรียนรู้ ผ่านออนไลน์ผ่านระบบดิจิทัล และมีการปฏิสัมพันธ์ที่เป็นชุมชนที่เหมาะสมกับวัฒนธรรมประเพณีและความต้องการของชุมชนนั้นๆไม่ใช่ตัดเสื้อโหลอย่างที่ว่า ตัดเสื้อโหลในที่นี้หมายถึงการที่กระทรวงสั่งลงไป ชุดเดียวกันหมด ให้ทุกโรงเรียนทั่วประเทศไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนเล็กใหญ่ อยู่ใกล้ไกลต้องทำตามกฎกติกาเดียวกันหมด ทั้งทั้งที่ ไม่มีอะไรรับรองยืนยันได้ว่า กฎกติกานี้จะเหมาะสมกับ ทั่วประเทศเหมือนเหมือนกันหรือไม่ ดังนั้น เสียงบ่นดังของรัฐมนตรีศึกษาธีรเกียรติที่ว่ากระทรวงผมยุบได้จะดีที่สุดผมไม่หวงตำแหน่งเลยนั้นเนี่ยอยากจะให้ช่วยกันคิดครับว่า ไม่แน่นะครับที่ท่านพูดนั้นอาจจะเป็นความจริงอาจจะถูกต้อง ความหมายที่แท้จริงก็คงเป็นว่ากระทรวงศึกษาที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันไม่เหมาะมันไม่สมควรที่จะ ถือว่าเป็นนกลไกที่จะ ส่งเสริมปฏิรูปการศึกษาได้ ก็เพียงแค่โรงเรียนหนึ่ง โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนซึ่งต้องถือว่ามีชื่อเสียงมีคุณภาพมาตลอดยาวนานจะทดลองหนึ่งอาทิตย์ให้นักเรียนใส่เสื้อผ้า private ไปทำงานไปเรียนหนังสือขอโทษ ไปเรียนหนังสือเท่านั้นเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่โตที่จะต้องสั่งให้ไปทบทวน ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเป็นเพราะว่า เรา ไม่กล้าแม้กระทั่งจะทดลอง ในสิ่งที่ ไม่ใช่เป็นปัจจัยสำคัญต่อการเรียนรู้เลยหรือ ถ้าหากมีเอกชนสามารถที่จะ คิดอะไรใหม่ของตัวเองแล้วสามารถจะสร้างให้เกิด ความตระหนัก เพื่อเหมาะสมกับความเปลี่ยนแปลง กระทรวงศึกษาจะต้องไประงับทุกอย่างเพียงเพราะกระทรวงศึกษา ไม่ ยอมรับหรือ ไม่เคยชินไม่คุ้นเคย และกระทรวงศึกษานึกว่าตัวเองมีอำนาจที่จะหยุดยั้งความเปลี่ยนแปลงทุกอย่างโรงเรียนต่างๆกระนั้นหรือ นี่ครับวันนี้อยากจะชวนคิด อยากจะชวนให้คิดว่าท่านรัฐมนตรีศึกษาบ่นหรือว่าท่านรัฐมนตรีศึกษากำลังนำเสนอว่าควรจะยุบกระทรวงศึกษาได้ และถ้ากรณีของการที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนทดลองเพียงแค่เรื่องหนึ่งสัปดาห์แต่ง private ไปห้องเรียนได้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตที่กระทรวงศึกษาจะต้องมีการสั่งให้ทบทวนนั้นเนี่ย เราจะมีความหวังต่อการปฏิรูปการศึกษาไหมครับ ผมว่ายากมาก และถ้าเรายังอยู่ในกรอบอย่างนี้ เราจะไปพูดถึง Thailand สี่จุดศูนย์ เราจะไปพูดถึงการสร้างให้เด็กไทยสามารถคิดเองทำเองสามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมแข่งขันกับเด็กสิงคโปร์มาเลเซียลืมได้เลยครับ ไม่ได้แปลว่าที่สิงคโปร์มาเลเซียนักเรียนไม่แต่งยูนิฟอร์มนะครับบางโรงเรียนก็แต่งแต่บางโรงเรียนก็ไม่แต่งครับ มันไม่ใช่เป็นคุณสมบัติข้อที่หนึ่ง การไม่แต่ง ยูนิฟอร์มไม่ได้แปลว่าไม่มี ระเบียบ หรือไม่อยู่ภายใต้กรอบอันควร กรอบที่ควรจะมีนั่นคือกรอบของการที่ไม่มีกรอบนั่นก็คือว่าจะต้องส่งเสริมให้นักเรียนครูผู้ปกครองกล้าคิดว่าหากไม่ทำตามที่เป็นอยู่และทำสิ่งใหม่ๆที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ให้เด็กฉลาดขึ้นเด็กมีเสรีภาพมากขึ้นเด็กกล้าตั้งคำถามมากขึ้นเด็กกล้าที่จะคิด ไม่เหมือนเดิมมากขึ้นกล้าถามคำถามคุณครูที่ไม่เคยถามมากขึ้น นั่นแหละคือโอกาสและความหวังเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงการศึกษาจะนำไปสู่การสร้างชาติได้อย่างจริงจังครับ ผมชวนคิดตามท่านรัฐมนตรีศึกษา ผมไม่คิดว่าท่านบ่นเฉยๆผมคิดว่าท่านกำลังคิดจริงๆและเมื่อท่านลงจากตำแหน่งรัฐมนตรีศึกษาหลังเลือกตั้งมีรัฐบาลใหม่ แนวคิดนี้ควรจะสืบเนื่องต่อไปสังคมไทยควรจะจับประเด็นนี้ต่อและตั้งวงแลกเปลี่ยนข้อเสนอนี้ต้องไปถึงรัฐบาลใหม่ครับว่ากระทรวงศึกษาที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ จะมีกระทรวงใหม่กระทรวงมหาวิทยาลัย กระทรวงวิจัยอะไรก็ตามแต่พื้นฐานเด็กตั้งแต่อนุบาลประถมต้นประถม กลางมัธยมต้นมัธยมปลาย จะต้องเปลี่ยนแปลงเพราะเราต้องการสร้างเด็กที่ฉลาดกล้าคิดกล้าทำสามารถแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนให้ได้เป็นประการแรกครับ ช่วยกันคิดนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรช่วยกันนำเสนอเพราะเราคนไทยเป็นเจ้าของประเทศร่วมกันอนาคตประเทศอยู่ที่เราครับไม่ได้อยู่ที่นักการเมือง กลุ่มเดียวเท่านั้นครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ